ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน Internet Cafe Simulator นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่กัน ไหน อะไรวะเนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย Cafe name ชื่อหรอ ชื่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอคิดชื่อก่อน อ๋อโอเคได้แล้ว นา โม ตัด ซาโอเค นี่แหละครับชื่อร้าน นะโมตัสสะโอเค เดี๋ยว โอเค ชื่อร้านเราชื่อนี้นะครับ เหมือนเหมือนมันไม่เข้า เกมยังไงไม่รู้อ่ะแล้วแต่ช่างเถอะเอาเหอะ โอเคเริ่ม อะไรวะเนี่ย ข้ามข้าม ที่นี้ที่ไหน เดี๋ยวผมขอเรียนรู้แป๊บ รูปแมว โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวให้ลงไปข้างล่างใช่ปะ มีงบอยู่สองหมื่น เปิดเออเปิดได้ เอา เอ้า นี่เข้ามาที่เดิมนี่ว่าเออ เอา ต้องลงโอ้โห ไม่มีลิฟต์เหรอเนี่ย เราต้องไปเปิดร้านใช่ไหมครับ โอ้โหแค่เปิดมานี่ก็ส่อแววเจ๊งซะแล้ว เอ้า โอ้ย เมือง ผู้คนภูมิพาน อันนี้อะไรอ่ะ เพทูหรอ ใช่ปะวะ หูฟังอันนี้ร้านขายมีเมาส์มีคีย์บอร์ด เฮ้ย ร้านเรานี่ เราลงมาตรงไหนวะ อ๋อเราออกมาโอ้อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆ เปิดโอ้โห ขยะ ทำความสะอาดก่อนเลย ชึบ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 เอ้ย เออ เหมือนว่าเรา เปิดร้านมันแรก โคตรจะรก เรามาเช่าที่ใช่ไหมเนี่ย ถูเข้าไป กลมเลยปะ โอ้โหเก็บไงวะเนี่ยโอ้เออได้ได้ได้ เก็บให้เกลี้ยง โอ้โห น่าจะเก็บอีกนานเลยอ่ะ อ๋อ โซนนี้ยังไม่เปิด โอ้ ตกใจก็คิดว่า ให้ไปทำถึงนู่นนะดิ โซนนี้ยังไม่เปิด โอเค เอาแค่นี้ก่อน เฮ้ย เปิดร้านวันแรกก็เหนื่อย เหนื่อยอย่างนี้นะ ไม่เป็นไร เพื่อตังเราทำได้ โห มีห้องครัวให้ด้วย โอ้ย ยังไม่หมดหรอ คิดว่าหมดแล้ว จึ๊บ เอ้า มาไงวะเนี่ย ผ่านตาเราไปได้ไง จึ๊บ มาเปิดคอม ปึ๊บ เอ้า เดี๋ยว ต้อง อ๋อ อ๋อ ต้องเอาสวิตช์ขึ้นก่อน โอ้ ไฟยังไม่มาแล้ว จะไปเปิดซะแล้ว เปิดไงวะ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้อะไรบ้างวะเนี่ย นี่คือ แล้ว อันนี้ เวิลด์ไวด์เว็บ หรอ โอ้โห มีอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เดี๋ยวไว้ก่อน ตอนนี้ สิบห้า องศากำลังพอดี แล้ว อ๋อ นี่ไงคอม เอ้า ไม่ใช่ แล้วเราต้องไปซื้อคอมที่ไหนเนี่ย อันนี้เกม อ๋อ นี่ไง นี่ไง ต้องสั่งคอม โอ้โห แพงจังวะ โอ้โห ไหนถูกสุด อันนี้ถูกสุด สามเก้าเก้า เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไวลงไวรัสอะไรเนี่ย เออ เอา นี่แล้วกัน ถูกๆ เออ ลงทุนไปก่อน ต่อไปก็ เก้าอี้ อุ้ย เอา โอ้ อะไรวะเนี่ย เก้าอี้เอาสามเก้าเก้าก็แล้วกัน กลางๆ เพิ่งเริ่มต้น ต่อไปก็คีย์บอร์ด เอ๊ะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ผมเห็นตอนมามันจะมีเมาส์กับคีย์บอร์ดอะอยู่ร้านนั้นอะ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนราคาเท่าไหร่ นี่หูฟัง หูฟังใช้กับอะไรอะนี่ไง เท่าไหร่ เดี๋ยวไปก่อนเลย ไปก่อนเลย ทิ้ง นี่ของมาส่งแล้ว ชืบ เก้าอี้ นี่เป็นอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ ป๊าบ อ๋อ นี่เป็นคอม เอ้ยไม่ใช่ นี่นี่นี่ ตรงนี้มีอะไรปะ มีอาหาร ถอยหน่อยครับหลบหน่อยครับ ผมมาอยู่ใหม่ครับ มีเมาส์ มีคีย์บอร์ด มีเครื่อง เฮ้ย โอ้โห ไวรัส ต้องใช้หูฟังด้วยหรอ แล้วโต๊ะไปซื้อไหนเนี่ย อ๋อนี่ เอานี้ก็แล้วกัน มีโต๊ะ จอ อันนี้จอทีวี นี่นี่นี่ พันห้า พันสี่ เอาพันห้านะ สามดาว เฮ้ย เออว่าสองดาว เอาสองดาวก่อน ขอถูกๆ เดี๋ยวลองสักเครื่องก่อน ขนาดยังไม่ได้เปิดก็ส่อแววเจ๊งซะแล้วเนี่ย ไปไป ออกไปดู มาส่งหรือยังครับ อุ้ย มาแล้ว เก็บเข้าร้านก่อน เดี๋ยวโดนขโมย ปึ๊บ โอ้ย ปึ๊บ เอาตรงไหนดีวะ เอามุมนี้นะ ไม่ได้ เดี๋ยวนี่นี่นี่ ชิดหน่อย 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 ปั๊บ ปั๊บ โอเค นี่นี่ แล้วก็เก้าอี้ เก้าอี้ แล้วก็ อุ๊ย จอ จอ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห จอใหญ่จัง ปั๊บ มีจอ แล้วก็เครื่อง เครื่อง ตรงนี้ แล้วก็ แป้นพิมพ์ ปั๊บ เมาส์ เอา เอา อ๋อ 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 โอ้ย คิดว่า ลืม ปั๊บ เอา ปั๊บ นี่ โอ้โห ได้แล้ว แล้วเปิดไงวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คอมเครื่องแรกของเรา จะมีลูกค้าไหมนะ เดี๋ยวซื้อเกมก่อน นี้ เอานี้ ซื้อเลยใช่ปะ ก็เอานี่ นี่ สักสี่ อุ้ย โอ้ย เดี๋ยวนี้ Minecraft เขาไม่เลี่ยมกันแล้วหรอ สักแปดเกม นี่ ตังเหลือ มีแอป มีเอิบอะไรให้โหลดปะเนี่ย สแกนไวลงสแกนไวรัสเนี่ย อันนี้คือแอนตี้ไวรัสใช่ปะ สามวัน โอเค ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเปิดก่อนนี้เปิดให้บริการก่อน เอา เปิดอย่างนี้ใช่ปะ นี่หรอ เปิดไงวะ แล้วเราจะเปิดให้บริการลูกค้ายังไงอ่ะ ปิดก่อน ป๊าบเปิดแล้วนะครับคุณลูกค้า ทางร้านเราเปิดแล้วนะมีเกมมากมายเลยครับ เชิญเลยเชิญเลย อุ้ยมาแล้วพี่นวดสวัสดีครับเชิญนั่งก่อนครับร้านเราเปิดใหม่นะครับพี่ โอ้โหนี่คอมกากากับจอใหญ่ๆเลยพี่ถูกใจไหม น่าจะถูกใจนะเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาไงเนี่ยมาไงมาไงหืม มาไงมาทำอะไรออกไป ฮะ เห็นไหมเนี่ยถืออะไรเนี่ยออกไปเลย ไปดิ นับหนึ่งถึงสาม เอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องมีน้ำโห เข้าใจนะ สนุกไหมพี่สนุกไหม เอ้ยอุ้ย อะไรเป็นไรครับ ร้อนเหรอเราลืมสั่งพัดลมให้ลูกค้า พัดลมนี่เอ้ยไวรัส เอานี่ไปก่อน ถูกๆตอนนี้ร้านเรายังมีเครื่องเดียวอยู่นะครับเดี๋ยวจะพัฒนาต่อในอนาคตนะครับ คนที่จะเข้ามาก็ใจเย็นหน่อยนะครับผม อุ๊ยพี่พี่เล่นเกมอะไรครับ โหน่าสนุกเนาะ เฮ้ยของมาส่ง ของมาส่ง เฮ้ยมันต้องตั้งโต๊ะนี่เนาะ นี่ผมจัดให้พี่คนเดียวเลยนะ ผมจัดนี่หั่นหั่นใส่เลยนี่ ผมจัดให้พี่คนเดียวเลยนะครับเอ้า เอ้ยขอโทษครับคุณลูกค้า ทางเราไม่ได้ตั้งใจนะครับ เปิดอย่างนี้ไหม เปิด เฮ้ย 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 ไม่จ่ายเหรอ ไม่จ่ายเหรอ นี่หรือจ่ายแล้ววะ เฮ้ย เขาเขาเขาจ่ายตังค์หรือยังครับทุกคน ผมไม่รู้ เขาขอโทษพี่ถ้าเกิดคุณจ่ายผมขอโทษนะครับคุณลูกค้า ก็คือเมื่อกี้ตังค์มันไม่เด้งอะครับ เดี๋ยวระว่างรอ อุ้ย อุ้ย ไอ้นั่นน่าสงสัย ทำไมมันต้องย่องอย่างนั้นด้วยวะ น่าสงสัยวะ ระหว่างรอลูกค้าเดี๋ยวผมสั่งคอมมาอีกสักชุดก็แล้วกันนะครับ จะได้รองรับลูกค้าที่จะมาจะได้มากันสองคน มีใครเข้ามายังยังนะ เก้าอี้ เก้าอี้เป็นตัวนี้ ก็หูฟัง หูฟังขอแบบถูกๆ ตัวนี้ถูกๆ แป้นพิมพ์ คีย์บอร์ด เอานี้กัน เมาส์ เมาส์เอา ตัวนี้ มีเมาส์แล้วก็จอ จอ จอนี้ก็ได้ แล้วก็โต๊ะ โต๊ะก็เป็นตัวนี้ นี่ครับ รอของ รอของมาส่ง ตังเหลือสี่พัน ระหว่างนี้ ระหว่างรอลูกค้าแล้วก็ไปจัดของ โต๊ะมา เดี๋ยวตั้งโต๊ะไว้ก่อน เอาไว้ข้างกันเลย เอา ตั้งติดกันอย่างนี้ได้เลยปะ ปั๊บ โอ้ยได้อยู่ อุ้ย มันจะเบียดกันเปล่า มันจะเบียดกันเกินไปปะ ห่างออกมาหน่อย อืม จะได้ไม่แออัดกันจนเกินไป เออ ทางนี้มีร้านอินเทอร์เน็ตเปิดใหม่นะครับ เชิญนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับ เชิญด้านในเลย เรามีพัดลมตัวเล็กๆให้นะครับ ตอนนี้ยัง งบน้อยอยู่ จอ จอใหญ่จังวะ ใช้บริการเชิญด้านในเลยนะครับ ท่องวงท่องเว็บได้หมดนะพี่ เน็ตเราแรงพอสมควรนะ หมดแล้วหมดแล้ว นี่คืออะไร เมาส์ จึ๊บ ปั๊บ อุ้ย อุ้ย เราซื้อมาผิดไซส์เหรอเนี่ย ทำไมอันนี้มันอันใหญ่กว่า ซื้อมาผิดไซส์เหรอ หูฟัง หูฟังมันจะเป็นต้องใช้ปะเนี่ย เออ ไม่ต้องใช้ ซื้อมาผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เอาไว้นี่ก่อนเลย เก้าอี้ เนี่ย เก้าอี้ก็ซื้อมาผิด ปั๊บ สุดท้ายแล้วปะเนี่ย เอ้ย ลืมสั่งเครื่อง โอ้โห ลืมสั่งเครื่อง โอ้ มีแค่จอ แต่ไม่มีเครื่อง แป๊บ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  เออ ไม่ได้หรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ปั๊บ เดี๋ยวขอขยับจอไปหน่อย ขยับจอเอาไว้วางเครื่อง ปั๊บ ร้านเราเปิดจริงปะเนี่ยทำไมไม่มีคนเข้าเลยวะ มาเปิดงานวันแรกก็จะเจ๊งซะแล้วหรอ ลืมไหนไม่ลืมลืมสั่งเครื่อง เครื่อง เครื่อง สองพันหนึ่งพัน อันนี้ นี่คือรีโมทแอร์ใช่ปะ ยี่สิบห้าองศาโอ้กำลังพอดี ในนี้อ่ะ หรือยี่สิบห้าองศาเท่ากันทั้งหมด วางไว้ก่อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดี มาหรือยังเฮ้ยมาแล้ว มันส่งมาแต่ไหนวะ อยู่ดีๆก็หล่นมาถ้าเกิดเข้าของเสียหายทำไงเนี่ย โต๊ะนี้น่าจะตั้งพัดลมไม่ได้นะครับคุณลูกค้าก็ขออภัยด้วยนะครับ ปั๊บ นี่ เฮ้ย ถูกถูกด้านปะเนี่ย โอ้ตั้งผิดฝั่ง ยังดีนะไม่มีลูกค้ามา ก็คิดว่าจะตั้งถูก ปึ๊บ ถูกแล้วโอเคถูกแล้ว ยินดีต้อนรับนะครับ เฮ้ย ยังไงยังไง ยังไงยังไงฮะ มาทำไม มาทำไม อะไรนะ โอ้พ่อหนุ่มคนนี้แต่งตัว น่าจะมีตังค์เล่นเน็ตไหมพี่ พี่เล่นเน็ตเป้าเชิญครับเชิญด้านในได้นะ พี่ครับ มีร้านเน็ตเปิดใหม่นะโมตัสสะครับ เชิญครับเชิญด้านในครับ ทางร้านเราเอ้ยเอ้ย อะไรอะไร อะไรออกไป มาย่องย่องมองมองแถวนี้เดี๋ยวบัส ถือไว้ก่อนเลย ถือไว้ก่อน ถ้ามาเดี๋ยวฟาดให้ เออคุณลูกค้าครับมีร้านอินเทอร์เน็ตเปิดใหม่แถวนี้นะคะเผื่อใครยังไม่รู้นะ ชื่อร้านเรานะโมตัสสะนะครับผม ไม่ได้เกี่ยวกับการเสริมสวยความงามแต่อย่างใดนะครับ เป็นร้านคอมพิวเตอร์นะ พี่ชายพี่ชายเล่นเน็ตไหม เชิญด้านในเลยนะครับ เราเปิดจริงเปล่าวะเนี่ยก็เปิดแล้วนี่ ทำไมไม่มีคนเข้าร้านเลยอ่ะ มีอะไรมาขายมั่ง นี่ก็ไปแล้ว นี่ดู เวลากี่กี่โมงแล้วเนี่ย นี่ดูดิ ต้องปิดร้านหรือเปล่า หกโมง หกโมงแล้ว ไม่เป็นไร ลูกค้าน่าจะยังไม่รู้ ปิดร้านก่อน ไปนอนก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้เจอกันนะ น่าจะช่วงหัวค่ำไม่มีลูกค้ามาเล่นแน่เลย งั้นก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับ Internet Cafe Simulator นะครับ เดี๋ยวไว้มาติดตาม part หน้านะว่าจะเป็นยังไงต่อไปร้านเราจะไปไกลแค่ไหนนะครับสำหรับร้านนะโมตัสสะนะครับ ก่อนจะไปใกล้จะกลับนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ บาย